ท่านนายกจะเขินอะไรหันมาพูดชัดๆเลยดีกว่า
อะไรนะ
จะเขินไปบิดประตูทำไมอ่ะ หันมาพูด
เราฉันว่าไอ้นี่มันต้องซ่อมมัน
ขอมุมดีๆท่านนายก
ท่านนายกจะเป็นคนแถลงยุบสภาเองไหมคะ
ประกาศยุบสภาอะไรเงี้ย
จะยืนแถลงไหมคะ
หรือว่าหรือว่าให้เอกสารเผยแพร่
ว่าเป็นพระราชกฤษฎีกามาเลย
บอกให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะท่านนายก ท่านนายกคะเห็นวันก่อนเนี่ยอาจารย์วิษณุเขียนไทม์ไลน์วันยุบสภาไว้ว่าวันที่สิบห้ามีนาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนก็ไปวิพากษ์ไปไปแบบแสดงความเห็นว่าวันนี้แน่นอนแล้วอย่างเงี้ย
นะ อ่าก็ก็เห็นของของของใครพูดก็ก็พูดไป
ไม่เลยกลางเดือนใช่ไหมคะท่านนายก
ไม่เลยไม่เลยตามที่อาจารย์วิษณุเขียนไว้ใช่ไหมคะท่านนายก
ตามกรอบนั้นไหมคะอาจารย์เพราะนั่นมันเป็นไทม์ไลน์ของกกตที่ส่งมาให้อาจารย์วิษณุ
แล้วแต่ผมจัดการผมเองอ่ะ
ไม่เลยกลางเดือนใช่ไหมคะท่านนายก
อืม
ไม่ตอบ
ของอาจารย์วิษณุนี่คือชัวร์ชัวร์กี่เปอร์เซ็นต์คะท่านนายก
ก็อาจารย์ถามยังไม่รู้สิ
ท่านนายกจะยึดวันธงชัยเป็นหลักในการยุบสภาไหมคะ
วันอะไรอ่ะ
วัน
สิบห้าก็วัน
วันฤกษ์ดี
ธงชัย
ดีนะคะวันที่สิบห้านี่ก็วันดีเลยนะคะ
ค่ะวันที่สิบห้าวันธงชัยค่ะ
อ่ะก็ดีทุกวันแหละ
ค่ะ
ดีทุกวันแหละ
ค่ะ
ถ้าทำอะไรทำดีๆมันดีทุกวันแหละไม่ต้องไปกลัวหรอก
แปลว่านายกจะเอาวันที่นายกสะดวกใช่ไหมคะ
เอาวันสะดวกที่สุดอะ
ค่ะ
วันที่งานการมันทำอะไรทำไม่เสร็จทำเสร็จน่ะใช่ไหม
เห็นวันที่สิบห้ากำหนดการนายกจะลงพื้นที่พัทลุงใช่ไหมคะไปตรวจราชการพัทลุง
มั้ง แล้วเดี๋ยวเขาเสนอแผนมาเอง
ค่ะ
เนาะอันนั้นเป็นการอีกบทบาทหนึ่งอันไหนที่ไปไปปกตินายกก็ไปทุกจังหวัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไปได้นี่นา
ไปตรวจราชการ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปหาเสียงไม่เป็นนามพรรคเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปหาเสียงก็เป็นแบบโคราชน่ะ นั้นในนามพรรคไปเรื่องหนึ่งแยกกันหน่อย
ท่านนายกค่ะ ท่านนาย ท่านนายกคะอีกนิดนึงค่ะ วันยุบสภาท่านนายกจะยืนแถลงเป็นทางการเลยใช่ไหมคะ
ก็ระเบียบเขาว่าไงล่ะ
อันนี้อยู่ที่ตัว
เรากำหนดวันขึ้นมา
ประกาศในราชกฤษฎีกาค่ะ
กำหนดวันขึ้นมาแล้วก็เซ็นปรับไว้ก็จบแล้ว
ปั๊บแล้วท่านนายกจะยืนแถลงด้วยไหมคะ
ท่านนายกจะอยู่ด้วยไหมคะ วันถ้าจะประกาศยุบสภาอะไรเงี้ย
ท่านนายกจะเป็นคน แถลงยุบสภาเองไหมคะ
จะยืนแถลงไหม
หรือว่า
ตัวเอง
คะ
หรือว่าให้เอกสารเผยแพร่
หรือว่าเป็นพระราชกฤษฎีกามาเลย
บอกให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะท่านนายกจะได้ตั้งตารอ
อะไร
จะได้เตรียมความพร้อมค่ะ จะได้เอา
แล้วเรายุบสภาแล้วเราได้อะไรเราได้อะไรบ้าง
เผื่อมีงานอื่นจะได้ไม่ต้องไปไหนจะได้รอนายก
ได้เตรียมตัว
ก็ได้เตรียมตัวลงพื้นที่หาเสียงไปทำข่าวนายกไงคะ
ก็ได้เตรียมตัวสสได้สังกัดพรรคทันอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะก็เราก็คิดสิ่งนั้นให้เขาอยู่แล้ว
ก็คือให้รอพระราชกฤษฎีกาเลยใช่ไหมคะนายกจะไม่ประกาศ
ก็ต้องรอสิก็ประกาศไปแล้วก็ต้องรอสิจ๊ะให้ครบถ้วน
แปลว่าประกาศราชกิจการแล้วนายกจะแถลงแถลงใช่ไหมคะ
ท่านนายกจะเขินอะ
หรือว่านายกจะแถลงก่อน
ท่านนายกจะเขินอะไรหันมาพูดชัดๆเลยดีกว่า
อะไรนะ
จะเขินไปบิดประตูทำไมอ่ะ หันมาพูด
ไม่เคยเราฉันว่าไอ้นี่มันต้องซ่อมแต่มันไม่ค่อยดี
ขอมุมดีๆท่านนายกคะ
อืม
แล้วมันจะเก่าเลย
เปลี่ยนไหมคะ
เก่ามานานแล้ว
แล้วมันเปลี่ยนไหม